ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นรวมใจเป็นหนึ่งเดียวส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยมีนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิจิตรพรพฤทธิพันธ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นางอมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการชมรมนักปั่นจักรยานข้าราชการผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมปั่นจักรยานกว่า 500 คนผ่านไปตามสถานที่สำคัญของจังหวัดรวมระยะทางกว่า 15 กิโลเมตรทั้งนี้อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร่วมกับชมรมนักปั่นจักรยานจัดกิจกรรมปั่นรวมใจเป็นหนึ่งเดียวส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมพลังแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยเส้นทางการปั่นจักรยานในวันนี้กำหนดให้ปั่นไปตามเส้นทางสถานที่สำคัญในจุดต่างๆของจังหวัดโดยเริ่มจากหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์สู่เส้นทางพุทธอุทยานเพชรปุระพระบรมรูปสมเด็จพระปิยมหาราชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองวัดไตรภูมิวัดโบสถ์ชนะมารวัดสนธิกรประชารามและสิ้นสุดที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์รวมระยะทางกว่า 15 กิโลเมตร